สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาสรุปเหรียญทองเอเชียนเกมประจำวันที่ สอง ตุลา โดยอัปเดตเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา เอเชียนเกมครั้งนี้ทางกกทตั้งเป้าไว้ที่ สิบห้า เหรียญทอง ไทยเรายังเกาะกลุ่ม สิบ อันดับแรก สรุปเหรียญทองเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ประจำวันที่ สอง ตุลา โดยอัปเดตเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ที่ หนึ่ง จีนเจ้าภาพ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เหรียญทอง เจ็ดสิบสาม เหรียญเงิน สามสิบเก้า เหรียญทองแดง เหรียญรวมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ สอง ญี่ปุ่น สามสิบ เหรียญทอง สี่สิบสาม เหรียญเงิน สี่สิบสาม เหรียญทองแดง เหรียญรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก ที่ สาม เกาหลีใต้ สามสิบ เหรียญทอง สามสิบแปด เหรียญเงิน หกสิบ ทองแดง เหรียญรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ที่ สี่ อินเดีย สิบสาม เหรียญทอง ยี่สิบเอ็ด เงิน ยี่สิบเอ็ด ทองแดง เหรียญรวมอยู่ที่ ห้าสิบห้า ที่ ห้า ไต้หวัน สิบสอง เหรียญทอง สิบ เหรียญเงิน สิบสี่ ทองแดง เหรียญรวมอยู่ที่ สามสิบหก ที่ หก อุซเบกิสถาน สิบเอ็ด เหรียญทอง สิบสี่ เหรียญเงิน สิบแปด ทองแดง เหรียญรวมอยู่ที่ สี่สิบสาม ที่เจ็ดไทย สิบ เหรียญทอง เจ็ด เหรียญเงิน สิบหก ทองแดง เหรียญรวมอยู่ที่ สามสิบสาม ที่ แปด ฮ่องกง หก เหรียญทอง สิบห้า เหรียญเงิน ยี่สิบเอ็ด เหรียญทองแดง เหรียญรวมอยู่ที่ สี่สิบสอง ที่ เก้า เกาหลีเหนือ ห้า เหรียญทอง เก้า เหรียญเงิน ห้า ทองแดง เหรียญรวมอยู่ที่ สิบเก้า ที่ สิบ คาซัคสถาน สี่ เหรียญทอง เจ็ด เหรียญเงิน ยี่สิบห้า ทองแดง เหรียญรวมอยู่ที่ สามสิบหก พรุ่งนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ไทยลุ้นเหรียญทองจากมวยสากลสมัครเล่นหญิง รุ่นน้ำหนัก สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลกรัม จุฑามาศ รักสัตย์ ชิงกับเจ้าภาพจีน